มาคนเดียวเหรอคะ พอดีเลยค่ะ หนูก็มาคนเดียว
เอ้ย เอ้ยพี่เตปล่อย เอ้ย พี่เต เอ้ย พี่เตทำบ้าอะไรเนี่ย นี่มันวันหยุดผมแล้วเว้ย
แต่นายเป็นดาราแล้วนะ จะมาเมาเรื้อนแบบนี้ไม่ได้
พี่เต นี่พี่ไม่เข้าใจสิ่งที่ผมพูดเหรอ วันนี้วันหยุดผม ผมทำงานมาก็เหนื่อยอยู่แล้ว มาเที่ยวโดนห้ามอีกเหรอ
ไปกลับบ้านกับพี่ นี่มันเกินเคอร์ฟิวมามากแล้ว
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
หยุด เลิกบ้าได้แล้ว ถ้าเธอกินเหล้าแล้วกลายเป็นหมาบ้าแบบนี้ ต่อให้มีราคาฉันก็ตัดหางทิ้งได้ กลับเฮาส์เดี๋ยวนี้
ไม่ ผมเป็นนักแสดงนะ ไม่ใช่ทาส กฎบ้าบออะไรเนี่ย นี่มันไม่ใช่บ้านแล้วนี่มันคุก ใครจะอยู่ก็อยู่ไปเถอะกูไม่อยู่แล้ว